นอนน้อยอยู่หรือเปล่า ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ อดนอนเรื้อรัง เป็นหนึ่งสาเหตุของโรคเรื้อรังที่คุณอาจคิดไม่ถึง ระบบภูมิคุ้มกันคุณจะลดลง ทำให้ร่างกายสู้แบคทีเรีย ไวรัส และสิ่งแปลกปลอมได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการทำงานของสมองก็ลดลง เนื่องจากสมองไม่ได้ถูกซ่อมแซมได้ดีเท่าที่ควร ทำให้กระบวนการคิดการแก้ปัญหา และสมาธิลดลง แถมยังส่งผลต่อความจำ และอาจเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ และมีผลกระทบต่อร่างกาย ทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำลง รวมทั้งเพิ่มความเสี่ยงที่น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น และลดประสิทธิภาพในการที่ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มาดูโรคร้ายภัยเงียบที่มาพร้อมกับการพักผ่อนไม่เพียงพอ หนึ่ง โรคอ้วน เพราะการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลต่อระดับฮอร์โมน ที่ส่งผลต่อความรู้สึกอยากอาหารที่แปรปรวน ทำให้รู้สึกอิ่มช้า และอยากทานอาหารที่มีไขมันมากขึ้น สอง โรคเบาหวาน เนื่องจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน ส่งผลให้ระดับกลูโคสในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งระดับอินซูลินยังเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สาม โรคหลอดเลือดหัวใจ ปกติแล้วร่างกายจะหลั่งสารโปรตีนออกมาในเวลาที่เราตื่น เมื่อร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนน้อย สารโปรตีนจะถูกผลิตออกมาซ้ำๆ และเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจมากกว่าปกติ จนเกิดการอุดตัน ทำให้มีความดันเลือดมากขึ้นกว่าปกติ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจถึงสองเท่านอกจากนี้การนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ เสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าอีกด้วยนะคะเนื่องจากผลต่อการผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของสมอง ซึ่งส่งผลต่อภาวะทางอารมณ์โดยตรง มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่า ห้า เท่าเลยทีเดียว แถมส่งผลให้เกิดอาการวิตกกังวล ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าปกติถึง สิบเจ็ด เท่า อาการนอนไม่หลับ หากเกิดขึ้นเป็นประจำและติดต่อกันนานระยะเวลาหนึ่ง ควรได้รับการแก้ไข เพราะร่างกายที่ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ และดีพอติดต่อกันนานๆ จะส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ซึ่งมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงาน การใช้ชีวิต และเกิดโรคเรื้อรังตามมาได้ค่ะ สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับ หรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน สงบจิตใจและอารมณ์ ปรับสารเคมีในสมอง เพื่อให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ทั้งปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวลและซึมเศร้า คุณภาพการนอนหลับที่ดีเป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า